โหดอกไม้สวย มัวแต่กินน้ำอยู่
อาจจะดันหลังพี่เค้วะ
มาแล ว โอ้ย ไกลแล้วครับอีกประมาณ 3 กิโล 4 กิโล โหดอกไม้สวยมากเลย ดอกทองอุไร ทองอุไรกำลังบานเลยฝนก็ปล่อย เหงื่อก็ท่วมตัว ไม่มีดิ โอ้ต้นไม้สวยมากเลย ดอกไม้อะ ดันเนินกันหน่อยครับ ฝนตก <laughs> เย้ฝนตก หมด ได้ไหมเอ็ม ไหวอยู่มันหมดเนินแล้ว เข้าป่าแล้วเข้าป่าเข้าดง
พูดอย่างนี้รู้เลยอ่ะ
<laughs> รู้เลยมีกล้องจับ
ไม่ได้มาเล่นๆ
ผมไม่ได้มาเล่นๆ ผมมากับจ่าพง นาวิกโยธินตัวท็อป ได้ช็อตเด็ดอีกแล้วครับ เดี๋ยว
จอดแล้วไม่เอา
ถอดปี๊บไม่ทัน เอาทุกท่าที่มี
แหมก็ไม่บอกว่าโดน นั่นแน่ เฮ้ย
ดูนะครับมีแต่ป่ามะม่วงข้างในนี้ เลี้ยวซ้ายเหรอพี่เคตามทางเขาใช่ไหม โอ้ น่าจะมันนะเนี่ย โอ้ โอ้มันนี่หว่า โอ้ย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  โอ้ย เบรกให้ปัดเบรกให้ปัด โอ้ไม่เบรกให้ปัด
โอ้ย
ยังสวยงามมากเลย สวยมากเลย เหมือนเราจะปั่นขึ้นข้างบนนี้ได้ไหมเนี่ย
ได้นะมีทางไปอยู่นะแต่ผมไม่รู้เขาขึ้นไปไหนกัน
เนี่ยเขาจะขึ้นเขาลูกนี้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่
โอ้โหแน่นอนนะ ทางจักรยานนั้นเนี่ย โหทางโคตรสวยเลย
ไม่เอาครับ
ขอสปอนเซอร์หน่อยนะครับ
อ๋อ
ขอสปอนเซอร์หน่อยนะครับ
ขอสปอนเซอร์หน่อยครับ
สปอนเซอร์ตอนนี้ไส้แห้งครับ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวขึ้นเขาก่อน
ไอ้พ่อ
เดี๋ยวเขาว่าไปเลียนแบบเขา เนี่ย โดนน้ำไปเจ้าพ่อบอกแล้วของมันขึ้น ยาย นี่น้ำเย็นๆเจ้าพ่อชอบเลย น้ำเย็นดีเหลือเกิน
ครับเราจะขึ้นไปดูข้างบนก่อน เรามาท่ามกลางสายฝน เราจะขึ้นไปดูข้างบนก่อน สับเกียร์ให้ทันด้วยนะครับ สับอีกเอ็มสับอีก พี่ทำอะไรของพี่ จะลงไปฝั่งนู้นเลย โอ้ยมากับฝน เอาแล้วไงเรา โอ้ดูบรรยากาศ วู้ วู้ ไปไป โอ้ดูข้ามกลางสายฝนครับกล้องก็มัว ไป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  ไปสูงสูงสูงไม่ดี อยู่ใกล้ใกล้เสาไฟฟ้าไว้ ไปนะไหม ลงเลย
ว่าเหงื่อออกไม่ใช่
แทมแทม โอ้โห โคตรหล่ออ่ะ
ท่ามกลางสายฝน
โอ้โห
เรียงไปเลยเรียงไปเลย โอ้ยแจ่มแจ่ม
โอ้ยังหล่ออ่ะ
เดี๋ยวทำไมจะขึ้นคนเดียว
สุดยอดสุดยอดนี่ โอ้ เอ้ยกินรถตากฝน เอ้ยสนุกสนานกันใหญ่แล้ว ความถูกต้องแล้ว มาตรการรัฐต้องอย่างนี้
ต้องห่างๆกันใช่ไหม
ไม่ให้กินในร้านกินนอกร้านเนี่ย นอกร้าน